ค่ะสวัสดีนะคะพ่อแม่ทุกท่านนะคะพ่อแม่ FC นะคะ นี้เราจะจัดอาหารนะคะออเดอร์ที่พ่อแม่ FC สั่งมานะคะ มี200คะแนนนะคะของพี่แต๋วนะคะ4ตะกร้านะคะ ค่ะ200คะแนนนะคะ4ตะกร้า
หนึ่ง
อันนี้ก็ได้ละ
สอง
ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่แต๋วค่ะ
สาม
ที่ช่วยอาหารน้องช้างนะคะที่สั่งออเดอร์นะคะ
สี่
ขอพี่แต๋วมีแต่ความสุขความเจริญนะคะหน้าที่หน้าการงานนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะเดี๋ยวนะคะนี่ของ คุณนันทิ ธิดา ทิยานะคะ ของคุณนันทิยานะคะ200คะแนนนะคะของคุณนันทิยานะคะ200คะแนนนะคะ4ตะกร้านะคะ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็เป็นลูกหลานพ่อควานแม่ควานนะคะ ที่ช่วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้คุณนันทิยาพบแต่ความสุขความเจริญนะคะความเจ็บความไข้อย่าให้มีนะคะ เจริญในหน้าที่การงานนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ช่วยอาหารน้องช้างนะคะ ที่ช่วยสั่งออเดอร์นะคะออเดอร์เราก็ ไม่ค่อยมีใครสั่งเท่าไหร่นะคะ น้องช้างเราก็กินเยอะนะคะ แม่มะลิของเราค่ะกินเยอะค่ะ แกก็ยังว่าเนาะช้างตกงานยังไม่มี รายได้ตรงไหนนะคะ รอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ FC นะคะ ทีนี้100คะแนนนะคะ คุณไพเราะ ชายางกูลนะคะคุณไพเราะชายางกูลนะคะ100คะแนนนะคะ
ขอบคุณมากคร
ค่ะขอให้พับแต่ความสุขความเจริญนะคะคุณไพเราะชยางกูลนะคะ
บ
ถ้าเอ่ยชื่อไม่ค่อยถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พ่อแม่ FC ท่านไหนนะคะที่จะสั่ง ออเดอร์น้องช้างอีกนะคะก็สั่งได้นะคะพรุ่งนี้เราก็จะมีออเดอร์อาหารช้างแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกวันนะคะ ถ้าจะสั่งออเดอร์ก็สั่งได้นะคะ สั่งทางไลน์เลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะพ่อแม่ FC ทุกท่านคะที่ช่วยอาหารช้างนะคะเรามาดูแม่มะลินะคะ มาดูแม่มะลินะคะแม่มะลิ มาดูแม่มะลิกินนะคะกินอาหารที่ พ่อแม่ FC สั่งนะคะ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยมานะคะ แกกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ วันๆก็กินเยอะนะคะ แม่มะลิค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะจัดออเดอร์อีกนะคะ ช่วยสนับสนุนออเดอร์เราด้วยนะคะพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ